สิ่งที่พบเจอทุกบททดสอบที่เจอน่ะมันดึงเรากลับมาได้หมดแหละอยู่ที่เรานั้นจะนึกได้หรือเปล่า นะครับ จะบอกว่าอย่างนี้ อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยไม่เคยห่างจากพวกเราเลย นะแม้ในวันที่พวกเราทั้งหลายรู้สึกว่าทุกอย่างนะมันพังหมดแล้ว นี่พูดถึงรวมๆทุกบททดสอบเลยนะ เราอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันพังหมดแล้วหรือว่าในวันที่ไม่มีใครเข้าใจเราเลย แต่อัลลอฮฺตะอาลาเข้าใจเราเสมอ พี่น้องครับซอบัรมันไม่ใช่การมันไม่ใช่แค่การอดทนธรรมดา แต่มันคือการยืนอยู่กับอัลลอฮฺตะอาลาแม้หัวใจของเรานั้นบางทีมันอาจจะสั่น หรือความหวังมันอาจจะเลือนรางไปบ้างนะเลือนรางไปบ้าง ทุกๆครั้งที่เรากลั้นน้ำตาเอาไว้เนี่ย ทุกๆครั้งที่เราบอกตัวเองว่าฉันยังไหว นะนั่นแหละคือการซอบัตในแบบที่อัลลอฮฺตะอาลารัก เพราะอัลลอฮฺตะอาลานั้นอยู่ใกล้กับผู้ที่อดทน ผู้ที่ซอบัตอดทน นะอัลลอฮฺตะอาลารู้ถึงทุกสิ่งที่ เราต่อสู้อยู่ในหัวใจ พี่น้องเชื่อเถอะไม่มีหยดน้ำตาไหนที่มันสูญเปล่า บางทีเราอาจจะไม่ได้คำตอบในวันนี้แต่อัลลอฮฺตะอาลากำลังเขียนหมายถึงอัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดตอนต่อไปที่มันงดงามกว่าตอนนี้แน่นอน เพราะเมื่อซอบัตอยู่ในตัวเราความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ก็อยู่ไม่ไกล นะเชื่อเถอะว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่ซอบัตอดทนเพื่อพระองค์เลย พี่น้องซอบัตนะใช้แต่โลกนี้นะครับโลกหน้าไม่ใช้ เพราะใช้ไปก็ไม่เกิดประโยชน์เขาให้ซอบัตในโลกนี้ฉะนั้นเวลาเจอกับอะไรไม่ดีอะไรที่มันมารู้สึกว่ามันเป็นบททดสอบแก่เราใช้ซอบัตอดทนอินชาอัลลอฮ์เราจะได้รับผลบุญจากสิ่งนั้นเต็มที่